ห้าขั้นตอนตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อปลดล็อกความมั่งคั่งได้แบบง่ายๆ เจ้าฮู้หรือบ่ว่าเงินที่เจ้าหาได้ในทุกมื้อนี้เกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกของเจ้าโดยตรงเลย มื้อนี้ตี้มี ห้า ขั้นตอนเพื่อปลดล็อกความมั่งคั่งมาฝากให้กับทุกคน จิตใต้สำนึกเป็นตัวกำหนดความคิดและพฤติกรรมของเฮาเรื่องการเงิน ถ้าเจ้าตั้งโปรแกรมใหม่ความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาหาเจ้าแบบง่ายดาย และนี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่เจ้าสามารถเริ่มเฮ็ดได้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเจ้าเขียนเป้าหมายการเงินของเจ้าให้ชัดเจนบ่ต้องเขียนหลายแต่ต้องเจาะจงและชัดเจน ถ้ามื้อนี้เจ้าต้องการมีเงินเก็บ ห้าแสน บาทภายใน หนึ่ง ปีเนาะให้เจ้าเขียนแบบนี้ข่อยมีเงินเก็บ ห้าแสน บาทภายใน สิบสอง เดือน การเขียนแบบนี้จะเฮ็ดให้จิตใต้สำนึกของเจ้าโฟกัสว่าเจ้าต้องการสิ่งนี้แบบชัดเจน แล้วเขาจะหาเรื่องราวหรือโอกาสดีๆ เข้ามาหาเจ้าให้เจ้ามีเงินเก็บ ห้าแสน บาทภายใน สิบสอง เดือนนี้ตามที่เจ้าต้องการ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือให้เจ้าเว้าคำ affirmation ในทุกๆวันเนาะเพื่อดึงดูดเรื่องการเงินเข้ามา แต่ควรจะเป็นคำเว้าที่ทรงพลังเนาะยกตัวอย่างเช่นข่อยมีความสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดายให้เจ้าเว้าย้ำๆซ้ำๆทุกเช้าและก่อนนอนด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เจ้าได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สาม ก็คือให้เจ้านึกถึงหรือจินตนาการถึงความมั่งคั่งที่เจ้าต้องการและปรารถนานั่นเอง คิดถึงภาพตนเองที่ไปใช้ชีวิตที่อิสระ มีเงินเก็บ มีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางแบบนี้เนาะ แล้วจิตใต้สำนึกจะโฟกัส และจะนำพาโอกาสมาหาเจ้า และจะฮู้ว่าเจ้ามักความมั่งคั่ง เขาจะเอาความมั่งคั่งมาให้กับเจ้า ขั้นตอนที่ สี่ ก็คือให้เฮาฟังเพลงโปรแกรมจิตก่อนนอน เนื้อหาของเพลงโปรแกรมจิตนี้นะจะเฮ็ดให้จิตใต้สำนึกของเฮาสงบ และเฮาฟังก่อนนอนนี่มันจะเฮ็ดให้จิตใต้สำนึกของเฮาเปิดรับข้อความใหม่ๆที่ทรงพลังนี่เนาะ และเนื้อหานั้นมันจะโปรแกรมหรือสั่งจิตใต้สำนึกแล้วให้ดึงดูดความมั่งคั่งตามเนื้อหาของเพลงนั้นออกมาได้อย่างทรงคุณภาพ ขั้นตอนที่ห้าก็คือให้เฮาขอบใจเงินที่เฮามีอยู่ในปัจจุบันนี้ จะนอนลองรู้สึกขอบใจสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินยกตัวอย่างเช่น ขอบใจเงินนะที่เฮ็ดให้เฮามีเงินจ่ายค่าอาหารในมื้อนี้ การขอบใจแบบนี้จะเฮ็ดให้เฮาเพิ่มพลังบวกให้จิตใต้สำนึกของเฮาได้ดีเลย ก่อนหน้านี้ตี้มีเป้าหมายนะแต่เป็นเป้าหมายน้อย แต่พอเฮาได้มาศึกษาเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกแล้วเฮากล้าที่จะมีเป้าหมายใหญ่เป็นจำนวนตัวเลขที่สูงขึ้นเนาะเพราะว่าเฮาฮู้เลยว่าจิตใต้สำนึกเฮ็ดเวียกแทนเฮา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะและมื้อนี้เฮาได้โปรแกรมจิตใต้สำนึกของเฮาด้วยเพลงที่จะนอนไป และเป็นคำ affirmation แบบนี้มันเฮ็ดให้ตี้ฮู้เลยว่าความมั่งคั่งหรือสิ่งที่เฮาต้องการปรารถนาเฮาสามารถได้มัน เพราะว่าโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ ถ้าเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ต้องการปลดล็อกความมั่งคั่งในจิตใต้สำนึกของเจ้านะ ตี้แนะนำซีรีส์โปรแกรมจิตใต้สำนึกเพราะว่ามีเพลงโปรแกรมจิตเนาะมี สิบสี่ เพลงเลย และที่สำคัญมีคำ affirmation ให้เจ้า สิบสี่ คำให้เจ้าไปสั่งจิตใต้สำนึก นอกจากนั้นยังจะมีรูปภาพโปรแกรมจิตใต้สำนึกสั่งความมั่งคั่งให้กับเจ้า และยังมีคำอธิษฐานจิตไว้ให้เจ้าได้อธิษฐานให้เกิดผลลัพธ์ได้ไวขึ้นแบบนี้ ทั้งหมดนี้มูลค่า สี่พันสองร้อย บาทเนาะ บอกเลยผู้ใดที่เห็นคลิปนี้เนาะรับราคาพิเศษไปเลย สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักแชทเพื่อรับราคาพิเศษได้เลย เงินที่เจ้าต้องการเริ่มต้นด้วยการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเจ้า ลองหาขั้นตอนนี้แล้วเจ้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเจ้าได้อย่างชัดเจน